ยาสีฟันซิสเทมมา เครื่องดื่มฉลาม ยาแก้ไอน้ำดำตรางู
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest ตอนนี้นะคะเรายังคงอยู่ในบรรยากาศของปีที่ 7 ค่ะ ฤดูฝนนะคะ รอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ 4 แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะผ่านไปแล้วค่ะหนึ่งโรงเรียนนะคะที่มาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ กับบทเพลงถอนคำสาบานนะคะ โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาค่ะ
มาถึงจากจังหวัดนครราชสีมาเช่นกันนะครับ โรงเรียนบุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมาครับ ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง พระบารมีปกเกล้า
อ้าว
ต้องไปดูกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนบุญวัฒนาจากจังหวัดนครราชสีมากับบทเพลง พระบารมีปกเกล้าค่ะ
ฝนไม่ตกมา2 เดือนแล้วครอบครัวเราและชาวบ้านก็พากันยากลำบาก แม้แต่เขาก็ไม่มีอันจะกิน ถ้าล้อฟ้าล้อฝน พวกเราก็คงจะอดตายกันพอดี
ก็จะทำยังไงได้ล่ะก็เราเกิดมาเป็นคนยากคนจน เป็นแค่ชาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
เปรียบดังแสงทองส่องพื้นภพลา ดูแสงจันทรา ลอยเด่นอยู่เหนือคุณเขา พระเป็นแสงทองส่องความเมตตากับเรา ของไทยทุกเผ่า น้อมเกล้าขออัญชุลี เปรียบดังร่มไทรพฤกษ์ใหญ่คลุมปก ให้กับลูกนก อบอุ่นพึ่งบุญราศี พระล้นยุติธรรม บริบาลเหล่าประชาชี พระบารมี เนืองนองจากสองพระองค์ เป็นฉัตรแก้วฉัตรทองของไทยทั้งชาติบริสุทธิ์สะอาดจากราชประสงค์ แผ่นดินร่มเย็นเพราะบารมีพระองค์ เทิดไว้สูงส่งเหนือเกล้าของชนเผ่าไทย ไหว้วอนเทพไทยทั่วในแดนลา ขออัญเชิญมา ไม่ว่าสถิตหนไหน อยู่ชั้นอินพรหมต่างช่วยแส่สองอวยชัย น้อมเกล้าถวายพระพรชัย ทรงพระ เจริญ ไหว้วอนเทพไทยทั่วในแดนลา ขออัญเชิญมา ไม่ว่าสถิตหนไหน อยู่ชั้นอินพรหมต่างช่วยแส่สองอวยชัย น้อมเกล้าถวาย พระพรชัย ทรงพระ เจริญ
โอ้ยนี่ก็ดีอ่ะ
ฉากสุดท้ายเนี่ย ตอนรับถุงพระราชทานแล้วบอกว่าทรงพระเจริญ
จุกเลย
โอ้โหสุดยอดเลยต้องคุยกันหน่อยนะลูก
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุริยันบุตรศรีครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ โรงเรียนบุญวัฒนา จังหวัดนครราชสีมาครับ
แล้ววันนี้ค่ะบุญวัฒนากับสีคิ้วเนี่ย นิดเดียวเองห่างกันนิดเดียวอำเภอเดียวมาเจอกันรู้สึกยังไงคะ
เป็นสิ่งที่โชคดีครับ
คือได้มาเจอเพื่อนแต่เมื่อกี้ค่ะพี่ส้มมาเล่าให้ฟังว่าเห็นหน้าสตู
ใช่
ก่อนที่จะแข่งเห็นพี่เลี้ยงเรียกไปแล้วคุณครูเรียกไปแล้ว
รุ่นพี่ได้ไปคุยมั้ง
ไปคุยแล้วไปคุยแล้วร้องไห้
เห็นบางคนร้องไห้ค่ะเลยอยากถามว่ารุ่นพี่คุยอะไรกับเราพูดอะไรกันถึงร้องไห้ จะร้อง
คุยอะไรกันลูก
ก็เป็นการให้กำลังใจน้องรุ่นน้องอะครับ
อ๋อ
ว่า พยายามที่สุด คุณอย่าไปคิดว่าคุณจะชนะ คุณแค่พยายาม คุณทำให้ได้ก่อน คุณลองทำไปก่อนครับ
ทีนี้มีรุ่นพี่มาด้วยอยากจะคุยกับรุ่นพี่สักนิดนึงแนะนำตัวก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ครับชื่อนายปราโมท เหล่าสูงเนินครับ ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับคณะศิลปะการแสดงครับ
ครับ
จริงๆเป็นศิษย์เก่าบุญวัฒนา
ใช่ครับไปเรียนที่นี่ก็เพื่อมาสอนน้องโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดเลย
แล้วทำไมน้องๆถึงร้องไห้คำพูดของพี่เดียคืออะไรคะ
โอ้
ก็ผมอยู่กับน้องมาตั้งแต่น้องอยู่ม.1 นะครับ ตั้งแต่เขาเป็นหุ่นทำอะไรไม่เป็นเลย จนวันนี้ น้องก็ทำดีที่สุด แพ้ชนะผมว่า มันไม่ใช่สำหรับผมครับ
ครับ
ผมว่าน้องทำได้ดีที่สุดสำหรับผมแล้ว ครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
อยากให้พี่เดียค่ะมาให้กำลังใจน้องๆบนเวทีเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋อเราเคยเห็นหน้า
พี่เคยมา
เอางี้ผมให้ อวยพรรุ่นน้องเลยมันแข่งไปละ
ก็ มันก็ดีที่สุดแล้วเนาะ บอกเสมอว่ามันไปเรียนมาเพื่อพวกแก วันนี้ก็ดีแล้วแหละ แพ้ชนะก็ช่างมัน แพ้ก็โคราชชนะก็โคราชยังไงหลานยาโมก็สู้เหมือนกันและไม่ถอยเหมือนกัน ครับ
ชอบอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เชิญโคราชอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ
มาทางนี้เลยครับ
มาค่ะสีคิ้วค่ะ